โอ้สวยมากครับตอนนี้ เราอยู่ที่
วัดฉลองค่ะ
วัดฉลอง
วัดฉลอง
ครับ โอ้เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของที่ภูเก็ตนะครับสวยมาก
ทำไมถึงรู้อ่ะ
เราต้องไปซื้อดอกไม้แบบ
โอเคครับโอ้โห วันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศครับมาที่ภาคใต้นะฮะ สวยมากครับ ร้อนไหมครับพี่คิววันนี้
เดี๋ยวไม่ต้องบอกครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามันอุ้ย
สถานีแรก
ก็วันนี้นะครับ ก็เบาๆครับ30 องศาครับเบาๆ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ อนุสาวรีย์หลวงพ่อฉลองตรงนี้ก่อนนะครับ แม่อธิษฐานอะไรคะ
ฮะ
อธิษฐานอะไรจ๊ะ
ไม่บอก
เอา ขี้อธิษฐานอะไรจ๊ะ
ผมไม่ได้เดี๋ยวมันคลาดเคลื่อน
เอา ถามใครก็ไม่ตอบนิต้าหนูอธิษฐานอะไรคะ
ยังไม่ได้อธิ
ฮะ บอกหน่อยนะ
ยังไม่ได้อธิษฐาน
อธิษฐานอะไรอ่ะเมื่อกี้พูดว่าอะไร อธิษฐานอะไรบอกหน่อย
ไม่เอาไม่อยากสู้คุณอ่ะ
อ่ะยิ้มใหม่ให้กล้องหน่อยไปละ
แม่โย แม่ไอ้นี่ยัง ไอ้ที่ขยับ
หมายเลขอะไร
ก็หมายเลขอะไร
28
ต้าหมายเลขอะไรคะ
20
โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เป็นไงคุณแม่ มาดูเด็กหญิงคนนี้ครับอ่านอย่างตั้งใจอ่านได้เปล่า แน่นะ อ่านแล้วรู้เรื่องไหมเนี่ย
ถ้าเป็นผู้ชายได้ภรรยาตามเกณฑ์ได้3 คน
ฮะ เป็นไงคะอ่านแล้ว
ดีอยู่ดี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 
ฮะ
ดีค่ะ
ดี โอเค
ของริต้า
ต้าอ่านหยิบ27ได้พ่อหน่อยลูก
ทายว่าจะมีลาภ
นี่ของคุณพ่อ 27
หมดเคราะห์
ฮะ
ดีมีความสุขให้หมั่นไหว้พระให้เป็นประจำ
นานา
ถ้าเป็นไม่สบายก็คือจะหาย ถามว่าของที่หายไปก็จะได้คืนดีตาดีอาทิตย์
ดีไหมคะ
ยังเขาอ่านก่อนยังไม่อ่าน
คิดว่าไง คิดว่าไง เราต้องอ่านก่อนลูกไม่งั้นจะได้คืนไว้
โอ้ยของพ่อได้ใกล้เคียงก็เลย27
ถ้าเห็นมันเป็นลำไส้ ของไฟแล้วมันนึกถึงอันนี้อะประทัดก็เลยมันแบบว่า ประทัดลำไส้
บรรยากาศภายในวัดนะครับวัดฉลอง บรรยากาศร่มรื่นมากๆนะครับแต่เวลาเราจำกัดก็เลยอาจจะเดินไม่ทั่ว นะครับเมื่อกี้ขึ้นไปนี่ ด้านบนนู้นนะครับมีพระบรมสารีริกธาตุนะครับสวยงามมาก
ไหน
นั่น มา
นี่ข้างหน้าเรานะครับก็เป็นมุมที่คนจะ
ขายจ้าง
สักการะด้วยการจุดประทัดนะครับ
ก็ลองดูเผื่อได้ทางไป
แล้วก็ ไปด้านนู้น ไปครับ โอเคครับเดี๋ยวคงจะได้ดูแค่นี้
ขอไปเยือนทางไกลบ้าง
ที่สถานีแรกครับผมเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเจอกันสถานีต่อไปครับอควาเรียม เอาละครับภารกิจหลักของเราในวันนี้ครับ คิดว่าไง ภารกิจหลักของเราในวันนี้ครับ ได้ไหม เอาต้า ไม่หยิบอ่ะ
เพราะว่าถ้าจะถูกหยิบไม่ต้องเลือกเยอะก็ถูกเอง
พี่คีว่าไงก็ว่างั้นเดี๋ยวมาดู พี่คีจะพาเราได้โชคหรือเปล่า ผมขณะนี้ครับ ฝนตกหนักมากครับเดี๋ยวเรา จะไปรับนะครับ แล้วก็จะไปเที่ยวต่อกันครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้ไปไหนต่อ